โอเคครับทุกคนมา เกม Alien Hunter นะครับ ค่าย Space Gaming ครับ มาครับ ผมพกทุนมา สามพัน นะครับ กดไลค์เลยครับ ลุย มาครับ เริ่มจากเอ่อรอยิงอะไรดี อ่า มาเยอะอยู่นะขำๆไปก่อนครับ โอ้โห ไม่คุ้มครับ ตัวใหญ่มาครับ สักยี่สิบไปครับ โอเคครับ เยอะไปไหมครับยี่สิบเนี่ย โอ้โห จะหมดแล้วนะ โอ้โห แค่นั้นเองเหรอ เกมไวอีกแล้วเหรอวันนี้ เอากระสุนฟรีก่อน โอเค โอ้โห ไม่โคตรไม่คุ้มเลย เอ้า อันนี้กระสุนฟรีครับ เหลือเชื่อ หายไปครึ่งหนึ่ง อ่ากระสุนฟรีก่อนครับ อ่า เรียบร้อยครับ ผู้ลุกลานมาหมดเพราะกระสุนฟรีนี่แหละ โอเคครับทุกคน เอาไปโดนตัวอะไรก็ไม่รู้ ลดอีกไม่ได้แล้วด้วย อะไรครับเนี่ย โอ้ โอเคครับ แบดเดย์ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า